มาค่ะทุกคนค่ะวันนี้จูนจะกินตำแตงปูม้าสุกนะคะมากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> จูนมากอกแล้วจ้ามากอกเนี่ยมาขึ้นค่ะพี่น้องตอนนี้หาทุ่มครึ่งค่ะนี่แหละค่ะจูนตำบักแตงใส่ปูม้าสุกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลานิ่นแดดเดียวอันนี้ก็กุ้งฝอยมาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะข้าวเหนียวค่ะ The time now eleven p m thirty minutes. I'm going to have spicy cucumber salad with cooked blue crab, tilapia, deep fried tilapia and tiny shrimp. Come join me, come come. มาพี่น้องมาที่นี่ บางโมเว่นไปกินอาหารจีนค่ะ ก็เลยกินข้าวซ่าแฟนจูนกินสเต็กอยู่ข้างในค่ะ มาค่ะจูนจะรัวแล้วพี่น้อง อยากกินค่ะพี่น้อง ไปกินข้าวเที่ยงว่างบ่ายบ่ายสองบ่ายสามได้ อืม หยิบบ่ขึ้นอืม ต้องใส่วิธีสดเอาค่ะกับหมักแตง มาค่ะมา แซ่บๆกับจุน อืม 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 เฮียนทางอื่นกับถ้วยซ่านกับโปงกับเปงอยู่ค่ะ <laughs> Spinach ต้องจับคือเขาค่ะ อืม อืม มารัวกระสุนค่ะ กุ้งฝอยขัวเมื่อนั้นล่ะจ้ะ เหลืออีกอยู่ค่ะกุ้งฝอยในซอแข็งเอ้ยแช่แข็งไว้ มื้ออื่นอากาศดีจุดอยากให้แฟนพาไปเก็บเห็ดค่ะ มันช่วงภูเขา ช่วงนี้เห็ดเริ่มออกค่ะ มันพริกแห้งติดแขว <laughs> แซ่บพี่น้อง <laughs> ได้กินอาหารแต่บ้านเจ้าของเหรอคะเฮ็ดกินเอง อยากกินหยังจุก็เฮ็ดกินเอง แฟนคลับ ทักอยู่ค่ะ แม้แต่ใน เฟซบุ๊ก ก็ทักอยู่ บ่เป็นตาคิดฮอดบ้านดอกนี่ได้กินแต่อาหารบ้านเจ้าของ <laughs> แม่นอยู่จ้ะ มันโชคดีตรงนี้แหละค่ะ อาหารของสเปนจูก็กินบ้างอยู่ค่ะแต่บ่ได้อัดคลิปเนาะค่ะเนาะ อยากให้อุ่นท้องต้องกินอาหารบ้านเรา นอนหลับฝันดีพุ่นแล้วจ้ะ <laughs> ท้องบ่ฮ้องนำค่ะเวลานอน คือสมัยจูมาสเปนแรกๆ ในบ้านพ่อแม่แฟน กินข้าวนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะอาหารเพิ่นยามมื้อคืนจูนอนบ่ มันท้องมันฮ้องไหมคะ <laughs> ไผเป็นคือจูนแน่บ่จ้ะ อืม กุ้งฝอยคั่ว อืม <laughs> ร้านอาหารจีน ย่างผ่านซุมื้อค่ะ แต่ว่าบ่พากันกิน มื้อนี้ก็เลยอยากลองค่ะ แพลนไว้แล้วหลายมื้อว่าสิอยาก ลองชิมร้านนี้เบิ่ง อาหารจีนแพงค่ะ แต่ว่าแซ่บอืม เจ้าของคนจีนแท้ เชฟก็เชฟจีน คนจีนทั้งนั้น เด็กเสิร์ฟคนสเปนคนเดียวค่ะ นอกนั้นเป็นคนจีน <laughs> คนจีนที่อยู่สเปน พูดภาษาสเปนได้ กุ้งฝอย อยู่บ้านเฮาค่ะ ตอนเด็กน้อย แค่ขั่วซื่อๆแค่เกลือใส่ผงชูรสจูนก็กินกับข้าวเหนียวอิ่มท้องค่ะ คันขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารของเจ้าของตอนสมัยเกิด อยู่บ้านเกิดเมืองนอนเฮาเฮากินมาแต่เด็กน้อย กินแล้วอยู่ท้องพี่น้อง <laughs> อาหารที่เฮามากินตอนเฮาใหญ่อยู่กรุงเทพนี่ จูนว่ามันบ่ค่อยอยู่ท้องเจ้าของดอก สำหรับจูนเด้อจ้ะ ก็บ่แล้วปลาแดกถ้วยเก่าคือเก่าค่ะ สิไปกินหรูหราขนาดใด สุดท้ายก็มาตายรังอาหารบ้านตัวเอง หาทิชชู่หนีบไว้อยู่ก็ได้ <laughs> เอาข้าวเหนียวอีกปั้นก่อนค่ะ จุนได้ลุย อันนี้ก็แซ่บเอามาเคี่ยงขางซื่อๆหรอค่ะแต่จริงจะกินนี่มากกว่า <laughs> อันนี้ไม่สบายเขาเนี่ยหมูเว้นค่ะ <laughs> ปลานิลแดดเดียว มันเฉาพอจุนไม่ได้เอาใส่ตู้เย็นค่ะตู้เย็นจุนมันเต็ม ผักเต็มหมดเนี่ย จุนเอาไว้ข้างนอก ใส่กระมังไว้ กำบักใหญ่นะคะอยู่ร้านจีนอืม โอเคค่ะมา จุนจะลุยแล้วจะใช้สองมือ แหนอีกระปูค่ะ มาพี่น้อง ในเวลาลงมือค่ะ จุนสิแหนอีกระปู <laughs> อืม ปูสดถูกใจ พากันนอนดึกค่ะมื้อนี้ ตีหนึ่งพุ่นละ แฟนจูนเมืองย้อนหลัง อันนี้ไหมค่ะนั่นก็ โอลิมปิก แกค่ะขอโทษค่ะ เคี้ยวเอามัน อืมมันมันค่ะ <laughs> กระถิน แฟนจุนบอกว่าสิหาโอกาส ไปเบนิดอมอีกค่ะ จุนสิย่างไปเมืองต้น กระถินต้นนั้นอยู่ค่ะ พาแฟนจุนไปนั่ง เพื่ออยู่แถวนั้นไม่คนรู้จักเลยหมายถึงว่า คนดูแลเลยค่ะ สิขอเขา เขาว่าแพงหรอกค่ะเพราะเขาไม่ได้กิน ที่เขาไปนั่งร้านบาร์อยู่ข้างในตึกนั่นค่ะ สิขอ <laughs> แพนไว้เลยค่ะ <laughs> แพนไว้ว่าจะไปเอากฐิน อืมปูสดถูกใจจริงครับ มันหวานค่ะ ว่างไว้นี่ค่ะ อุ้ย รับตาย่านน้ำมันกระเด็นใส่ค่ะ แซ่บ เนื้อขาวๆแซ่บๆอืมกามใหญ่ไปก่อนค่ะ กามใหญ่มันแทะยากไว้แทะทีหลังอืมเดี๋ยวดีเข้าตาแม่นะจ๊ะ มันมาแล้ว กินง่ายครับ ลวกสุกแล้วกินง่ายค่ะ อืมแวบไปแล้ว กินแข่งกับเวลาค่ะ เวลาเดินไว โอ้ย ยมยาก อืม มื้อเช้าว่าสิไปแล่นกับแฟนจูนค่ะ แล่นออกกำลังกาย นั่งไปแล่นซุมื้อ แซ่บค่ะพี่น้อง เริ่มสิเผ็ดแล้วเดี๋ยวจูนสิเล็บกินนี่จ้าแต่ว่าจูนสิขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราจะพอกันคลิปหน้าจ้ามึง <laughs> ติ่นเต็มแถมไอ้เต็มปากอยู่ค่ะ โอเคค่ะจูนขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายค่ะ